ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน Tzarbikeshop วันนี้ผมจะมารีวิวท้ายสั้นแต่งยึดป้ายทะเบียนนะครับผมจากแบรนด์ Buffalo Wing ตัวนี้เป็นงานที่ออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะครับทุกคนก็ออกแบบมาให้สามารถใส่ได้กับรถเกือบทุกรุ่นเลยนะครับผมแต่วันนี้เนี่ยผมติดตั้งให้ดูกับตัว Kawasaki Z สองร้อยห้าสิบ SL นะครับผมก็ตัวนี้เป็นงานจากแบรนด์ Buffalo Wing อย่างที่ผมบอกไว้ขั้นต้นนะครับผมก็เป็นงานตัดเลเซอร์มาทั้งชิ้นนะด้านหน้าจะมีการเลเซอร์สัญลักษณ์ของตัวแบรนด์ไว้แบบนี้นะครับผมก็โดยรวมได้สวยมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นงานยิงเคลือบสี powder coat มาทั้งชิ้นนะครับผมป้องกันสนิมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็เนื้อเหล็กเนี่ยจะเป็นเนื้อยิงทรายมาก่อนนะครับผมทำให้สี powder coat เนี่ยได้เกาะติดที่ตัวชิ้นงานได้ยาวนานมายิ่งขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมตัวนี้อาจจะสามารถติดตั้งไฟเลี้ยวได้ด้วยนะครับผมสามารถติดตั้งไฟเลี้ยวได้ทุกแบบเลยนะครับทุกคนแต่วันนี้เนี่ยผมติดตั้งให้ดูกับตัวไฟเลี้ยว ดี สามสิบห้า นะครับผมก็เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับผมจากแบรนด์ Buffalo Wing เช่นเดียวกันนะครับทุกคนก็เป็นไฟเลี้ยวที่ส่องสว่างมากนะครับผมส่องสว่างมากทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนเลยเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่าเวลาเปิดไฟไฟก็จะติดมาเป็นแบบนี้นะครับทุกคนโดยจังหวะการกระพริบของเราเนี่ยสามารถปรับได้นะครับผมก็ไปปรับที่ delay ได้เลยอยากให้กระพริบเร็วหรือว่ากระพริบช้านะครับผมก็ตัวนี้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับผมเป็น แอล อี ดี แบบแผ่นเรียงกันตามลักษณะของไฟแบบนี้นะครับทุกคนเวลาติดก็จะติดขึ้นมาเป็นแบบนี้เป็นแสงสีส้มนะครับผมก็เป็นไฟเลี้ยวตามมาตรฐานของกฎหมายขับจราจรของไทยเลยนะครับทุกคนก็งานโดยรวมออกแบบมาได้สวยมากๆนะครับผมสำหรับใครที่มองหาท้ายสั้นแต่งใหม่ๆอยู่นะทางร้านอยากจะแนะนำท้ายสั้นแต่งและไฟเลี้ยวจากแบรนด์ Buffalo Wing ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ทางร้านขอจบการรีวิวท้ายสั้นแต่งยึดป้ายทะเบียนไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ